สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด นะครับ สำหรับเมื่อวานฮานอยปกติออก ห้าเจ็ดแปดสามสาม นะครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้อะไรผมขอดูแป๊บนึงครับ สามกับศูนย์ ศูนย์กับสาม เดินสุดศูนย์ครับ วิ่งบนรูดล่างศูนย์นะครับสำหรับขาหลุดขาวิ่งนะครับ วิ่งบนรูดล่างศูนย์ ยังไงฟังเสร็จแล้วถ้าถูกใจตามครับ ถ้าไม่ถูกใจผ่านแล้วกันเนาะ ศูนย์ ศูนย์อะไรดี ศูนย์ถ่วงล้อ อ่ะไม่ใช่ครับ ศูนย์สาม ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก สามห้า สามหก หกห้า มาสามเข้าไปครับผม สามศูนย์สาม สามศูนย์ศูนย์ สามศูนย์ห้า สามศูนย์หก สามห้าสาม สามห้าห้า สามหกสาม สามหกหก สามหกห้า ครับ ก็สำหรับฮานอยพิเศษได้ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เช้านี้ อ๋อ มันออกเย็นเนาะ แต่วางเช้า <laughs> เดี๋ยวลุ้นกันต่อ ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับผม